สวัสดีค่ะ เอาอันนี้เพิ่นหารู้จักกันทางเว็บหาคู่นี่แหละ ผู้ชายระบุไว้ว่าในโปรไฟล์ว่า ต้องการผู้หญิงอายุที่ 25 ถึง 55 ปี ต้องการผู้หญิงที่ว่า ถ้ามีลูกติดก็คือต้องลูกใหญ่แล้ว บ่ได้ว่าเด็กน้อย บ่ต้องว่ามารับภาระที่ว่าส่งเสีย เพราะว่าผู้ชายไม่มีลูก แล้วก็ผู้ชายบ่ต้องการลูก ผู้ชายบ่มักเด็กน้อย ก็ตอนที่ ณ เวลาที่คุยอะ เจ้าของเรื่องเพิ่นอายุ 49 ปี เพิ่นมากก่อนผู้ชาย 11 ปีเนาะ คุยกันไปได้ระยะหนึ่ง ผู้ชายก็บินมาหาอยู่ไทย ก็มาเจอกัน ทุกอย่างก็ดีก็โอเค ก็คบกันมา 3 ปี ผู้ชายก็บินมาหา จนว่าผู้ชายให้ผู้หญิงไปวีเยี่ยม ไปลองใช้ชีวิตดู อยู่ประเทศที่เพิ่นอยู่ ว่าโอเคบ่ ผู้หญิงก็ใช้เวลาวีเยี่ยมไปสองเทื่อ เทื่อแรกก็ขอไปเดือนหนึ่ง เทื่อที่สองขอไป 60 มื้อ เพิ่นก็เลยแบบ ทีนี้เพิ่นก็เฮ็ดวีเอาผู้หญิงไปเด้ โดยที่ว่าเพิ่นจดแบบว่า อยู่ร่วมกันแหม จดอยู่ร่วมกันซื่อๆ อยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาเนี่ย แต่ว่าบ่ได้แต่งงาน บ่ได้จดทะเบียนสมรส มันจะต่างกันเนาะจ้ะ พอไปอยู่นำกันนี่ ผู้หญิงก็ไปเฮ็ดงาน ไปเรียนภาษา ไปเฮ็ดงาน ใช้ชีวิตอยู่นั่น 3 ปี ผู้หญิง 39 แล้วเด้ เอ้ย ตอนนั้น 49 จนผู้หญิงว่า ตอนนี้คือลาวอะ ณ เวลาที่มันเกิดเรื่องนี่ ลาวอายุ 55 ปี จาก 49 จน 55 อยู่ดีๆ ลาวไปจับได้ว่า แฟนของลาวน่ะ ไปคุยกับผู้หญิงไทย ซึ่งลาวเห็นโดยการว่ามันมีข้อความที่เข้ามา แล้วลาวอะ ลาวไปเห็นโดยบังเอิญ ไปเห็นโดยตรงหัวข้อโทรศัพท์ผัวแหม เวลาข้อความมันมา มันเด้งมา มันเห็นแหม นั่นล่ะ ตอนแรกลาวก็บ่ปาก จับสังเกตอยู่จั่งซั้นผัวเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่ง ผัวมันจะมักนั่งเล่นอยู่นอกบ้าน บ่ค่อยเข้ามาในบ้าน แล้วผัวก็สิมักว่าเดินไปออกกำลังกายไปผู้เดียว ลาวสันนิษฐานว่าระหว่างที่ผัวย่างออกกำลังกายน่ะ ผัวจะคุยกับผู้หญิงไทยคนนี้ ก็จนมาว่าทนมา 2 อาทิตย์ ลาวเลยมาถามกับผัวว่า มันเกิดอิหยังขึ้น ระหว่างเรานี่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันว่าเธอเปลี่ยนไป ตอนแรกผัวก็บ่ยอมรับ ลาวเลยบอกว่า ฉันเห็นแล้ว ฉันรู้แล้วว่าเธอน่ะคุยกับผู้หญิงไทย เธอไปคุยตอนใด เธอรู้จักกันตอนใด จากการแบบซักไซ้ไล่เลียงไปก็คือว่า ผัวนั่นน่ะ ตั้งแต่คบกันมา ผัวบ่เคยออกจากเว็บเดทเลย ออกจากเว็บเดทที่ว่าคุยกับลาว แต่ว่าผัวน่ะสมัครไว้หลายหลายแอปแหม บ่ได้แอปเดียว เมียน่ะรู้จักแอปเดียว นึกว่าแม่นผัวออกจากแอปนี้แอปเดียว แต่ว่าผัวยังมีสอง สาม สี่ ผัวออนอยู่สี่เว็บ แค่ออกจากเว็บเดียว แต่ว่าลาวเคยถามผัวลาวอยู่เด้ว่า เธอออนจักเว็บ ผัวก็ตั๋วเลยว่าออนแค่เว็บเดียว แล้วฉันก็พ้อเธอ ซึ่งตอนนั้นก็คือ ผัวลาวยังสมัครแอปเนี่ย สมัครได้บ่โดนเด้ สมัครได้บ่พอ 2 เดือนก็พ้อลาวแหม ลาวก็เลยเชื่อ เลยคิดว่า เออ เป็นสมาชิกใหม่ เพราะว่าโตลาวน่ะออนโดนแล้ว บัดนี้เมียก็เลยถามว่าสิเอาจั่งใด ผัวเลยบอกว่า อยากสิแบบว่า ถ้าเธอบ่กลับไทย เธอก็อยู่ไป แต่ว่าอยากขอเลิก เพราะว่าจะเอาผู้หญิงคนใหม่มา ลาวก็แบบ เธอแน่ใจติ แบบ ลาวก็ช็อกในช็อก ช็อกในอึ้งอยู่ แต่ว่าผัวก็ยืนยัน เพราะว่าผัวน่ะบอกว่า ฉันอยากได้ลูก อยากได้เต้า ฉันอยากมีลูก ฉันอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ทั้งๆ ที่ตอนนั้น ตอนที่คุยกันคบกันน่ะ ผัวบอกเลยว่าฉันบ่มักเด็กน้อย ถ้าผู้หญิงที่สิเข้ามาหาฉันก็คือ ต้องมีลูกที่ใหญ่แล้ว หรือว่าบ่ได้รับผิดชอบลูก ผู้ชายแบบบอกชัดเจนเลยแหม แต่ว่า ณ ตอนนี้อะ ผู้ชายเปลี่ยนใจเลยว่าผู้ชายอยากได้ลูก อยากได้ผู้หญิงที่ว่ามีลูกได้ ซึ่งลาวอะ 55 ปี ข้อยก็เลยถามอยู่ว่า เอ้า แล้วเจ้าหมดประจำเดือนแล้วติ คันเจ้าสิเฮ็ดเจ้าสิเอา ลาวเลยบอกว่า ลาวเริ่มแบบมีหน่อย เริ่มจะหมดแล้ว แต่ลาวก็คิดว่า ผัวแบบนี้ ลาวบ่อยากยื้อไว้แหม ลาวคิดว่า ถ้าผู้ชายแบบมีเป้าหมายจั่งซี้ คือมันบ่โอเคแล้ว อันนี้ก็ตอนนี้ลาวก็เป็นคนของเขาแล้วเด้ ลาวว่าลาวมีบัตรมีอันนี้แล้ว ลาวมีงานทำ ลาวสามารถไปอยู่เองได้ แต่ว่าลาวอะอยากฝากเตือนว่า บางทีอะผู้หญิงที่อยู่ไทยอะ ที่คุยกับฝรั่งอะ เขาจะบ่ได้โสดเสมอไป อันนี้ลาวฝากไว้เลยว่าผู้ชายของลาวนี่ ชื่อน่ะ ถ้าอยากฟังเรื่องราวนี่ ชื่อขึ้นต้นด้วยตัว F นามสกุลน่ะ จะมีตัว J นั่นแหละ ถ้าผู้ใดคุยอยู่นี่ อาชีพเพิ่นน่ะ เพิ่นเป็นตำรวจ ถ้าผู้ใดอะ ข้อยถามอยู่ อยู่ประเทศใด ลาวก็บ่อยากบอกแหม เออ H กับ J แล้วก็สิมีใส่แว่น แล้วก็มีเครา ถ้าผู้ใดคุยอยู่ก็คือ คนนั้นแหละคือผัวลาว ลาวเลยบอกไว้ อันนี้ลาวก็แค่มาเตือนซื่อๆ แต่ว่าข้อยถามลาวอยู่ว่าเจ้าตัดสินใจดี ลาวว่าลาวตัดสินใจดีแล้ว แล้วคือลาวก็สิแบ่งอิหยังกัน ลาวสิออกไปอยู่หม่องอื่น ลาวบ่เอา ลาวบอกว่าผัวลาวเป็นจั่งซี้ อันนี้ก็เอามาเตือนผู้หญิงไทยไว้เนาะ ว่าเป็นอุทาหรณ์กันว่า บางเทื่อนี่ มันความแน่นอน มันคือความบ่แน่นอนแหม ตอนคุยกับเฮาน่ะว่าบ่อยากได้ลูก บ่อยากได้เต้า แล้วก็เลือกผู้หญิงเอา ตอนนั้นเพิ่น 38 เพิ่นเลือกผู้หญิงที่ว่าอายุ 25 ถึง 55 ปี พอเวลามันผ่านไปน่ะ เขาเปลี่ยนใจ อันนี้ก็เอามาฝากให้หมู่เจ้าเบิ่ง คือพี่ลาวอยากมาเป็นอุทาหรณ์ซื่อๆ ดอก เอามาเว้าให้สู่กันฟังเด้อ เอาจ้า ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตยายแอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ